สวัสดีค่ะ ตุ๊กจาก Brother Shop นะคะ วันนี้ค่ะ ตุ๊กจะมาแนะนำสินค้าตัวนี้เลย ดี ซี พี ที เจ็ดหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู ค่ะ เป็นพี่ของตัว ที ห้าหนึ่งศูนย์ เนาะ ก็ฟังก์ชันคล้ายๆกัน Print Copy สแกน แล้วก็มี Wi-Fi ค่ะ แต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็คือในเรื่องของการที่มี เอ ดี เอฟ หรือ Auto Feed เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือตรงนี้จะวางได้ ยี่สิบ แผ่นต่อหนึ่งครั้ง สำหรับคนที่ใช้ Copy เยอะหรือสแกนเยอะ มีท่าน มีหลายๆท่านนะคะ สงสัยว่าทำไมไม่ไปซื้อตัว ที แปดหนึ่งศูนย์ ได้ล่ะ มันมีแฟกซ์มีแลน ตัวนี้ไม่มีแลน แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้แฟกซ์และแลน ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก ประหยัดกว่า คุ้มกว่า ในเรื่องของการรับประกัน สอง ปีเท่ากัน รับประกันมากกว่าตัว ที ห้าหนึ่งศูนย์ นั่นก็คือ ห้าหมื่น แผ่น สอง ปี หรือ ห้าหมื่น แผ่น อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ตอบโจทย์กับลูกค้ามากค่ะ การใช้งานเหมือนเดิมเลย ตัว Copy ขาวดำ สแกน Wi-Fi ย่อขยายเอกสารได้ ที่สำคัญตัวนี้เลย Brother มีทุกรุ่นค่ะ ตัว Auto Cleaning คือการล้างหัวพิมพ์อัตโนมัตินะคะ ตุ๊กแนะนำให้ใช้งาน เพราะมันเป็นโปรแกรมที่คุ้มมาก นั่นก็คือแค่เสียบปลั๊กทิ้งไว้ ลูกค้าจะเปิดเครื่องหรือไม่เปิดก็ได้นะตรงนี้ แต่สวิตช์ไฟต้องกดเปิดให้ตุ๊กนะ พอเปิดแล้วเนี่ย พอถึงเวลาเราไม่สามารถบอกได้นะคะว่า กี่โมงมันจะคลีนให้เรา หรือจะ warm หัวพิมพ์ warm เครื่องให้เรา เราไม่สามารถบอกได้ เนื่องจากมันเป็นอัตโนมัติอยู่ที่อุณหภูมิของแต่ละที่ การทำงานเหมือนกัน Copy Scan เนาะ กระดาษ ตัวนี้จะมีไซส์ให้เราเลือก เอ สี่ เอ ห้า Photo ลูกค้าบีบตรงเนี้ยง่ายๆ บีบเสร็จเลื่อนเข้าตามไซส์ที่เราจะใช้ ตรงนี้ใส่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ใส่ได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ แกรัมค่ะ ถ้าเป็นกระดาษของไฮเจ็ตนะคะ ส่วน เอ สี่ ก็ เจ็ดสิบ แกรัม แปดสิบ แกรัม ได้หมด ช่องด้านหลังตรงนี้ใส่ได้หนึ่งใบ เป็นพวกกระดาษแข็งได้ค่ะ เป็นพวกโปสการ์ด เป็นพวกตัวปกรายงาน แนะนำให้ใส่ด้านหลังนะคะ การเติมหมึกไม่ยาก ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เปิดตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีสีบอกแล้ว แต่ละสี ให้เราเติมอย่าผิดสีนะคะ ผิดสีคือยกเครื่องเข้าศูนย์อย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าถามตุ๊กเยอะ ที่เสียบสาย ยู เอส บี จะอยู่ด้านใน เพื่อเป็นการป้องกันการหักของหัวสาย ยู เอส บี นะคะ ยกขึ้น พอร้อยสายออกมาก็เก็บลง ถ่ายเอกสาร ชิดมุมขวา จะมีลูกศรบอกอยู่ค่อนข้างใช้ง่าย สิ่งหนึ่งที่ตุ๊กเจอเยอะนะคะ กับรุ่นที่มันมี auto feed เนี่ย ก็คือเวลาที่เราวางตรงเนี้ย แล้วก็ถ่ายเอกสารแล้วมันมีรอย ข้อแรกเลยให้ลูกค้าลองเช็ดตรงนี้ นี่เช็ดตรงขอบกระจก เห็นไหมทุกอย่างใช้งานง่าย ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามี Printer Brother อยู่แล้วก็ใช้แอปเดิม แค่เปลี่ยนรุ่นแอปคือ Brother iPrint and Scan ปริ้นผ่านมือถือได้ ได้ทั้ง Wi-Fi Router แล้วก็ Wi-Fi Direct หากท่านที่ไม่มีแอปพลิเคชัน ไม่เคยใช้ กลัวจะใช้ไม่เป็น ไม่ต้องกลัวค่ะ สนใจข้อมูลสอบถาม สนใจสินค้า การใช้งานต่างๆนะคะ สามารถติดต่อสอบถามตุ๊กและเจ้าหน้าที่ตามนี้ได้เลย หรือจะ add ไลน์ตามนี้ add ไลน์ คิว อาร์ Code นี้มา มีส่วนลดให้ท่านอีกเครื่องละ สามร้อย บาท สนใจติดต่อเข้ามารออยู่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตุ๊กและทีมงานขอลาไปก่อน โอกาสหน้าตุ๊กจะมีโปรโมชั่นและก็ตัวสินค้าดีๆมาแนะนำอีกนะคะ สวัสดีค่ะ